กราบเรียนท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์พูดคนท้ายๆก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะผู้ฟังก็เหนื่อยนะ <laughs> ผมก็ฟังมาสักพักหนึ่งได้ความรู้ไปเยอะนะครับก็ต้องชื่นชม States Times นะครับซึ่งเป็นสื่อออนไลน์สื่อสร้างสรรค์ที่ทำงานมา4ปีนะครับผมก็ติดตามการทำงานของ States Times มาตลอดนะครับก็ดีใจครับที่มีสื่อดีๆทำงานอย่างตรงไปตรงมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ทำให้วันนี้ก็มีสื่อหลักที่สามารถเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนหลายกลุ่มเลยนะครับซึ่งเขาสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็สามารถให้ความรู้ต่างๆกับประชาชนได้ก็ขอให้ ธุรกิจกิจการเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะครับที่สำคัญสื่อจะไปไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีประชาชนคอยติดตามหรือคอยให้การสนับสนุนนะครับก็ขอฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับต้องช่วยกันเชียร์ช่วยกันแชร์ช่วยกันสนับสนุน States Times ต่อไปนะครับในส่วนฝั่งการเมืองเราก็ยินดีอยู่แล้วครับที่จะทำงานร่วมกับสื่อโดยเฉพาะ States Times ซึ่งผมเชื่อว่า วันนี้สื่อออนไลน์นี่ก็เป็นการ disrupt ทางสื่อนะฮะเพราะเราก็ทราบมาดีว่าเมื่อก่อนมีนักข่าวหนังสือพิมพ์นะฮะต่อไปก็มาวิทยุทีวีนะครับที่เป็นสื่อหลักที่ให้ ข่าวสาร ประชาชน วันนี้ผมว่าบทบาทของสื่อหลักก็ลดลงก็เป็นเรื่องของสื่อออนไลน์มากขึ้นเพราะว่ามีการเข้ามาของสิ่งที่เรียกว่าดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับก็เป็นบางคนก็เรียกว่า disruption นะครับในหลายๆวงการจริงๆในประเทศไทยเราผมว่าเราก็คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีดิจิทัลอยู่แล้วนะครับจนเราเห็นมันเป็นเรื่องธรรมดาก็จากเมื่อก่อนก็โทรศัพท์คุยกันวันหลังก็มามีสมาร์ทโฟนก็ไลน์คุยกันนะตอนหลังก็มีโซเชียลมีเดีย Facebook Twitter อะไรมากมายนะครับประชาชนคุ้นชินนะครับเป็นจุดแข็งของประเทศไทยนะครับเราเป็นประเทศอันดับต้นๆในโลกที่มีคนใช้อีคอมเมิร์ซนะครับอันดับต้นๆอันดับผมเคยเห็นคนบอกอันดับ1หรืออันดับ3ในโลกนะครับที่มีคนซื้อของออนไลน์กันมากส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิตอลของเรา ก็คือการ เข้าถึงอินเทอร์เน็ต คนไทยนี่ผมว่าเกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเข้าถึงอินเทอร์เน็ต หรือมาอาจจะใช้งานสมาร์ทโฟนเนี่ยผมว่ามีเกือบทุกคนนะครับทำให้การใช้อีคอมเมิร์ซติดต่อธุรกิจออนไลน์เนี่ยเป็นไปอย่างแพร่หลายมากนะครับรวมถึงเรามีระบบการจ่ายเงินที่เข้มแข็งที่เรียกว่าพร้อมเพย์แล้วก็ดำเนินการโดยธนาคารสถาบันการเงินต่างๆร่วมมือกับธนาคารประเทศไทยพัฒนาระบบขึ้นมาที่เรียกว่า Mobile Banking นะครับซึ่งอันนี้ทำให้เป็นรากฐานให้เศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศเราเติบโตมาอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับบวกกับที่ผ่านมาอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าเป็นเสาหลักสำคัญที่ รัฐบาลในอดีตหลายรัฐบาลได้ทำไว้ก็คือเรื่องของการ วางโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลนะครับ digital infrastructure นะครับตั้งแต่เรื่องของบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งผมว่าวันนี้ในเมืองหรือในพื้นที่ชุมชนทั้งหมดเนี่ยเรามีอินเทอร์เน็ตแบบสายนะฮะใช้เชื่อมทุกบ้านแน่นอนแล้วนะผมว่าเราสามารถใช้ในราคาที่ไม่แพงด้วยมี อินเทอร์เน็ตจากมือถือระบบ 5G ซึ่งก็เกิดขึ้นในรัฐบาลที่แล้วนะครับที่มีการ implement ระบบแล้วก็ทำให้วันนี้เราก็มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านมือถืออย่างสะดวกและรวดเร็ว มีการเชื่อมต่อไทยกับทั้งโลกผ่าน Submarine Cable เคเบิลใต้น้ำที่เชื่อมระบบข้อมูลกับทุกโลก รวมถึงทำให้เราสามารถใช้ระบบ Cloud หรือ Cloud Computing เนี่ยที่เราพูดกันถึงจังเลยวันนี้ Cloud นะครับก็มีการเชื่อมไทยเข้ากับทั้งโลก แล้วก็มีการนำระบบ Cloud มาใช้อย่างแพร่หลายจนวันนี้เราก็เป็นอาเซียน hub นะครับคืออาเซียนคือ Southeast Asia นะครับประเทศในภาคภูมิภาคนี้เราก็จะเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัล โดยเฉพาะ นักลงทุนจากทั่วโลกครับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือทุกคนมองไทยเนี่ยเป็น hub digital hub ในภูมิภาคนี้ทั้งพม่า ลาวเวียดนามกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์ เป็นภูมิภาคเดียวกันนะครับซึ่งเราจะมีการวางระบบคลาวด์ระบบเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆนะครับทำให้เกิดธุรกิจใหม่ๆอย่างแน่นอนในเรื่องดิจิทัลซึ่งจะเป็นผลดีกับ เศรษฐกิจไทยในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เห็นล่าสุด นอกจากคลาวด์แล้วก็เริ่มมาถึง AI Cloud แล้วนะครับที่เราดูข่าวคงเห็น NVIDIA บริษัทที่ดังมากอันหนึ่งล่าสุดนะครับเกี่ยวกับ AI ทำชิปประมวลผลด้านกราฟิกและ AI ก็จะมาร่วมทุนกับธุรกิจในเมืองไทยแล้วก็เป็นการให้บริการในเมืองไทยซึ่งอันนี้ผมก็ติดตามอยู่เพราะว่าคนที่ไปมีแต่คนดังทั้งนั้นนะครับเราคงดูข่าวทั้งท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรกัฟนะฮะกลุ่มกัฟ AIS นั่นแหละอันเดียวกันนะครับ True ใช่ไหมฮะ True CP อันนี้พูดนี่พูดชมนะ <laughs> เขาไปในงานใหญ่งานดีแล้วก็จะมีธุรกิจขึ้นมาเปิดบริการในประเทศไทยผมชอบเขานะเขาบอกว่า Thailand THAI ก็คือ The AI Land นะครับเราจะเป็นผู้นำด้าน AI ซึ่งผมก็ติดตามข่าวก็ดีใจครับเพราะว่า AI นี่แหละคือ อนาคตของเศรษฐกิจดิจิทัลที่เราต้องขับเคลื่อนต่อไปนะครับแล้วก็จะมีบริษัทดังๆบริษัท เทคโนโลยีจากต่างประเทศมาลงทุนแล้วก็มาพันธมิตรกับบริษัทในเมืองไทยซึ่งก็เข้าใจครับเพราะว่าอย่างบริษัท True หรือ AIS ก็คือบริษัทที่ทำเรื่อง อินเทอร์เน็ต เรื่องการสื่อสารเรื่องคลาวด์ซึ่งมันต้อง เชื่อมโยงกับการทำธุรกิจ AI AI คือการเอาข้อมูลในทุกที่มารวมกันแล้วก็ประมวลผลมาคิดมาสร้างธุรกิจใหม่ๆนะครับเสียดายอย่างเดียวเขาไม่ได้ทำ R&D ในเมืองไทยนะครับมาขายของอย่างเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามแล้วก็ผลักดันต่อไปเพราะว่าทราบว่า NVIDIA นี่ไปลงทุนทำศูนย์วิจัยและพัฒนาที่ประเทศเวียดนามแต่ให้ไทยเราเป็นฮับในด้านคลาวด์นะครับ ความหมายก็คือเราเนี่ยเป็นคนใช้เป็นคนให้บริการแต่ว่า ด้านวิจัยพัฒนาด้านการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยไปอยู่ที่เวียดนามนะครับซึ่งอันนี้ก็อยากให้ติดตามต่อไปว่า NVIDIA อยากให้มาแล้วเนี่ยถ่ายทอดเทคโนโลยีให้คนไทยนะครับให้คนรุ่นใหม่เกิดสตาร์ทอัพเกิดธุรกิจใหม่ๆที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไปได้ในอนาคตในเรื่อง AI ผมคิดว่าถ้าอยากจะพูดเรื่อง disrupt หรือการ transform ของประเทศน่ะมันคงพูดในเรื่องดิจิทัลอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันคงมีหลายเรื่องแต่ว่า คงไม่ใช่เรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะถ้าถามเรื่อง transformation ของประเทศผมไม่พูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่านอกจากวางโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ยเราต้องออกกฎหมายหรือว่ากำกับดูแลเพื่อช่วยคนตัวเล็กช่วยพี่น้องประชาชน วันนี้ที่เกิดปัญหาใหญ่มากที่สุดในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในเมืองไทยคือความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำแรกที่ผมติดตามและอยากแก้ไขที่สุดคือการกระจายการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ห่างไกล นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ฝากไว้ด้วยเพราะว่าถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเรามีอินเทอร์เน็ตใช้กันทุกที่แต่เราลงไปในพื้นที่ห่างไกลในชนบทในป่าในชายแดนหรือในทะเลนะครับตามเกาะ บางที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งจริงๆเทคโนโลยีวันนี้มันมีอยู่แล้วคือ Satellite Broadband ก็คือดาวเทียมที่ให้บริการอินเทอร์เน็ต ซึ่งวันนี้ดาวเทียมที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยเนี่ยหมดสัญญาสัมปทานไปแล้ว30 ปีนะครับคือดาวเทียม IP Star ตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่คือเทคโนโลยี Low Orbit Satellite เขาเรียก LEO นะครับซึ่งจะทำให้คนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้ในทุกพื้นที่ในโลกบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT ก็ติดตามเรื่องนี้แล้วก็เป็นพันธมิตรกับบริษัทที่จะทำธุรกิจนี้ในเมืองไทยมีเราใช้เมืองไทยเป็น gateway เป็น hub ในการส่งข้อมูลก็อยากผลักดันให้ NT เปิดบริการธุรกิจ Satellite Broadband นะครับให้เร็วที่สุดเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงเทคโนโลยีได้ในทุกพื้นที่นะครับที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นะครับพูดเป็นเรื่องสุดท้ายเพราะวันนี้ผมติดตามข่าวมาโดยตลอดตั้งแต่ตอนที่อยู่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเราก็พยายามให้ความรู้ประชาชนแล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ตลอดนะครับก่อนผมพ้นตำแหน่งเนี่ยผมได้ออกพระราชกำหนดไว้ฉบับหนึ่งพระราชกำหนดการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์หลักๆก็คือให้เรามองว่าออนไลน์เนี่ยปัญหามันเยอะเพราะว่า คนโดนหลอกโอนเงินนะครับผ่านบัญชีม้า คือบัญชีของคนที่แอบไปหลอกเปิดกันแล้วมาหลอกเงินคนก็เลยทำให้ออกกฎหมายว่าให้บัญชีม้าเนี่ยผิดกฎหมาย นะครับแล้วว่า ตอนนี้ผิดกฎหมายนะฮะใครไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยมีโทษจำคุก3ปีซึ่งเมื่อก่อนไม่มีนะครับแล้วก็ ถ้าท่านพบว่ามีการถูกหลอกโอนเงินและท่านโอนไปแล้วเนี่ยรู้ว่าบัญชีเนี่ยผิดกฎผิดเนี่ยท่านสามารถ โทรไปแจ้งที่ธนาคารสถาบันการเงินให้บล็อกบัญชีนั้นได้เลยเพื่อจะได้รีบเอาเงินคืนให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นระบบที่กฎหมายสร้างแล้วนะครับรวมถึงกสทช.เรื่องเบอร์โทรเรื่องอะไรก็ต้องเข้าไปตรวจสอบทั้งหมดเพื่อบล็อกระบบนะครับแต่ผมรู้ว่าตอนนี้ระบบยังเดินหน้าไม่ได้ตามกฎหมายหรือตามที่เราต้องการ ก็ฝากรัฐบาลใหม่ด้วยว่าต้องขับดันเรื่องนี้เรื่องการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นะครับเพราะวันนี้มันคงไม่ใช่แค่เรื่องโทรหรือว่าการส่งไลน์มาคุยกันแล้วมันมีที่น่ากลัวกว่านั้นคือ AI deepfake ที่แบบเราใช้ AI ปลอมเป็นคนน่ะอาจจะปลอมเป็นตำรวจเจ้าหน้าที่หรือปลอมเป็นเพื่อนเราที่เรารู้จักปลอมรูปปลอมเสียงปลอมหน้าทั้งหมดเลยโดยใช้คอมพิวเตอร์ทำคอมพิวเตอร์กราฟิกทำขึ้นมาแล้วก็ มาหลอกลวงประชาชนมันไปไกลมากเลยครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจังเรื่องการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นะครับการหลอกลวงต่างๆผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ผมเป็นห่วงมากนะครับทั้งเรื่องหน่วยงาน Cyber Security หน่วยงาน PDPA หรือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมถึงเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์นะซึ่งวันนี้มีอยู่น้อยมากนะมีประมาณ1,000 กว่าคน กองบัญชาการ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็ต้องเพิ่มอีกอย่างน้อยเท่าตัวนะครับเพื่อมาทำคดีมาดูแลพี่น้องประชาชน ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยว่าอยากให้เราทุกคนช่วยกันนะครับเศรษฐกิจดิจิทัลจะเติบโตไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่สามารถ คุ้มครองดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่อย่างปลอดภัยได้ครับสุดท้ายนี้ก็ขอ ชื่นชม The States Times นะครับแล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่